สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมสั่ง เครื่องดูดฝุ่นไร้สายมานะครับ จาก ลาซาด้า นะครับอันนี้ราคา รวมส่งนะครับ382บาทนะครับนี่ครับเดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับ ก็รอของประมาณ3วัน4วันนะครับ ตัวนี้มัน เอาไปใช้ในรถยนต์นะครับ แล้วก็เอาไปใช้ตามบ้านก็ได้นะครับ ใช้ในบ้าน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับ นี่ในกล่อง มาแบบนี้นะครับนี่ครับ กล่องมาแล้วนะครับนี่ครับได้มาตัวแบบนี้นะครับ ตัวนี้300กว่าบาทนะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่ใช้ในรถยนต์นะครับก็มันมีตัวที่มีสายใช้เฉพาะในรถยนต์ก็มีนะครับแต่ว่าราคามันจะถูกกว่า แต่ว่ามันใช้ได้เฉพาะในรถยนต์นะครับก็เสียบกับสายที่จุดบุหรี่นะครับตัวนี้มันเป็นไร้สายนะครับมาดูนะครับ นี่นะครับด้านใน มีตัวแปลงขนแปลงตัวนี้มาให้หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีสายตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จ ก็น่าจะเสียบกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็มีท่อมาให้นะหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีตัวดูดเป็นตัวข้อต่อ ชิ้นด้วยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ของที่ ชุดของมันนะครับตัวนี้ก็เป็นข้อต่อนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเครื่อง นี่นะครับเป็นเครื่องแบบนี้ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ300กว่าบาท แล้วก็มีเอกสารคู่มือ การใช้งานนะครับจะเป็นภาษาจีน และก็ภาษาอังกฤษนะครับ แบบนี้ ในกล่องหมดแล้วนะครับเดี๋ยวมาทดลองดูว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ กับราคา300กว่าบาทนะครับตัวที่เป็นสายครับตัวนั้นอยู่ที่ประมาณ200กว่าบาท100กว่าบาทนะครับ200กว่าบาทบวกค่าส่งนะครับ ก็ตัวนี้มันเป็นตัวไร้สายนะครับ นี่นะครับตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ สามารถดูดได้ในรถยนต์ เดี๋ยวมาลองดูนะครับเขาติดสติ๊กเกอร์มา ไม่รู้ว่ามีแบตอยู่หรือเปล่านะครับ เสียงเบามากนะครับก็ใช้งานน่าจะได้อยู่นะครับกดปุ่มนี้นะครับเพื่อจะปลดออกมานะครับ จะมีล็อกนี่นะครับ แบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวไส้กรองนะครับ เดี๋ยวเดินลองออกก่อน นี่นะครับเป็นตัวไส้กรองแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไป เดี๋ยวมาทดลองดูดฝุ่นกันดูนะครับว่าจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ส่วน ความคงทนผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับแต่ผมสั่งมาจาก ลาซาด้า ครับผมเข้าไปดูในรีวิว มีคนสั่งซื้อเยอะเลยนะครับชุดตัวนี้นะครับ ก็มันจะเป็นตัวต่อแบบนี้ได้ครับนี่นะครับ แล้วก็ดูด ดูดแรงอยู่นะครับนี่นะครับดูนะครับ นี่ครับ ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลองดู เสียงค่อนข้างเงียบนะครับ ผมว่าใช้ได้เลยทีเดียวมันจะมีลมออกทางข้างๆนี้นะครับคือมันจะดูดทางด้านหน้าแล้วก็ไปออกทางด้านหลังนะครับแล้วก็จะมีตัวกันขยะกันเศษอะไรอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะไปหาฝุ่นอะไรมาตั้งแล้วก็ดูดดูว่าจะดูดได้หรือเปล่านะครับดูดได้ดีหรือเปล่า ครับ นะครับนี่นะครับ เป็นเศษทรายนะครับ ผมไปหามาเป็นเศษ ใบไม้ขยะนะครับเดี๋ยวลองดูครับว่าจะดูดได้หรือเปล่า กดสวิตช์นะครับ นี่ครับ ได้เลยครับ นี่ โอ้เยี่ยมครับ ดูดเปรี้ยงเลยนะครับ นี่มาดูนะครับ นี่นะครับ ขยะจะมาอยู่ติดอยู่ตรงนี้เยอะเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวแกะมาดูนะครับ ปึ๊บนี่นะครับ มันจะไม่เข้ามาในนี้นะครับก็มีตัวกรองอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับต่อออก ตัวนี้ต่อทำความสะอาดได้นะครับ นี่เลย ใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ โอเคเลยประมาณนี้เลยนะครับ เจ๋งครับเจ๋ง ใช้งานได้ โอเคนะครับเผื่อคุณผู้ชมที่สนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็เข้าไปดูได้ใน ลาซาด้า นะครับ Shopee ก็มีนะครับก็แล้วแต่ราคานะครับถ้าอยากได้ตัวดีๆก็ราคาก็จะแพงกว่านี้นะครับแต่ตัวนี้มัน300กว่าบาทนะครับ ดูดได้นะครับ ผมจะเอาไปใช้ในรถยนต์นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ดูนะครับมีใบพัดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอเคเลยประมาณนี้นะครับ ใช้งานได้นะครับสภาพโดยรวมนะครับผมก็ดูดได้ดีนะครับใช้งานได้นะครับแล้วก็วิธีการชาร์จนะครับก็เขามีสายมาให้นะครับ เสียบกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์นะครับเดี๋ยวลองชาร์จให้ดูนะครับนี่นะครับวิธีการชาร์จนะครับมันจะมีรูอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับที่ด้ามจับนะครับเสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ ใส่อะแดปเตอร์โทรศัพท์นะครับเสียบเข้าไป ก็ลองชาร์จดูนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บนี่ มันจะมีไฟสถานะบอกตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเวลามันเต็มจะยังไงนะครับแต่ผมเดามาว่าถ้าแบตเตอรี่เต็มไฟสีแดงนี่น่าจะดับนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจที่จะซื้อก็เข้าไปหาดูได้นะครับราคา300กว่าบาทนะครับส่วนตัวที่มีสายแบบนี้นะครับคือ มันเป็นตัวที่ใช้ในรถยนต์ได้อย่างเดียว นะ <coughs> ครับก็เอาไปเสียบกับที่จุดบุหรี่หรือที่ คอย 12 โวลต์ DC ของในรถนะครับ ก็มันจะมีสายเกะกะหน่อยนะครับ ผมก็อยากได้เป็นแบบนี้ครับ ก็ใช้งานได้นะครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายจาก ลาซาด้า นะครับ ราคา 300 รู้สึกว่า 340 กว่าบาทนะครับ มันบวกค่าส่งด้วยนะครับ ก็อยู่ที่ราคา 382 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ